โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ จะมาสอนยิง snipe เนาะหลักๆก็จะมีอยู่3รูปแบบนะครับการยิง snipe เนาะ แต่ก่อนอื่นออกมาจากตรงนี้ก่อนดีกว่า <laughs> โอเค เห็นก็จะมีคนถามว่ายิงแบบไม่ scope ทำยังไง ยิงแบบไม่ scope นะครับทำยังไง คือเรามากดตรงนี้นะครับตั้งค่า การที่แบบเราจะยิงไม่ scope นะครับตรงนี้นะเป็นปุ่มยิงซ้ายปกติอะ แบบ2เนี่ยปกติมันจะมีแบบ ปุ่มยิงขวากับปุ่มยิงซ้ายนะครับ ยิง snipe ถ้าเรายิงซ้ายมันจะยิงแบบไม่ scope นะครับง่ายๆเลยคือถ้าเรากดส่วนมากคนบางคือแบบคนบางคนที่เขาไม่รู้แล้วถามแบบนี้นะครับก็แบบว่าเขาจะปิดปุ่มนี้ไปเอาไว้โผล่ตอน scope อย่างเดียว มันก็จะไม่เห็นตอนเวลาแบบเรายิง snipe นะ ใช่คือเราต้องเปิดปุ่มนี้ไว้ครับถ้าเราจะยิง snipe แบบ no scope นะ ส่วนอันขวาเนี่ยมันจะยิงแบบว่าพอกดปุ๊บมันก็จะแบบ เหมือน quick zoom แบบ scope แล้วก็ยิงให้เราเลย scope แล้วก็ยิงให้เราเลยแล้วก็ แก้ปัญหาคนที่แบบว่ายิงแล้วทำไมต้องเปลี่ยนแม็กแบบชักแม็กอยู่นะครับผมเราเข้าเอาใหม่เข้ามาที่รูปฟันเฟืองครับตรงนี้ขวาบนนะครับ แล้วก็มาที่ควบคุมนะครับผม แล้วก็ เนี่ยมาตรงนี้ครับแบบเร็วนะครับถ้าเราอันนี้คือผมกดยิงค้างเพื่อ scope ไว้นะมันจะแบบสลับได้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเรากดดั้งเดิมเอาเป็นไง ลองดูนะครับ นอนทำไมเนี่ย เอาผิดปุ่มเดี๋ยวก่อนขอปรับปุ่มกลับแป๊บหนึ่งครับ แบบหนึ่งโอเค นะครับผม อันนี้คือแบบเดิมแบบดั้งเดิมนะครับผมมันก็จะยิงแล้วสับคือตอนนี้ไม่ได้ชักนะ ตอนนี้แบบ พร้อมยิงพร้อมยิง ยิงปุ๊บสับ สับเนี่ยครับมันจะติดชักแม็ก เห็นไหม ตอนเราสับเร็วขนาดไหนมันก็ติดชักแม็กครับ เห็นไหม มันก็จะติดชักแม็กนะครับให้เรากดมาที่รูปฟันเฟืองขวาบนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่การควบคุมนะครับ แล้วก็มาตรงแบบเร็วเนี่ยให้กดตรงนี้กดยิงค้างเพื่อ scope นะครับผมกดไปแล้วเราลองมาใหม่ ดูให้ดีนะครับลองสับดูว่ามันเปลี่ยนแม็กหรือเปล่า มันพร้อมยิงหรือเปล่าแล้วเราก็ลองยิงไปครับ นี่ มันก็จะยิงได้ต่อเนื่องเลยนะครับ คือตอนนี้แก้ปัญหาละต่อไปเราจะมาแบบ สอนสไตล์ผมนะครับการยิง snipe มี3รูปแบบนะ รูปแบบที่1คือ Quick Scope แล้วกันแบบนี้ แบบนี้นะครับ ยิงให้ดูก่อน แบบนี้นะครับผม รูปแบบที่1ทำยังไงก็คือเรากด คือมันกดตรงปุ่มยิงได้เลยนะครับผม อ๋อแล้วมันมีเทคนิคคือเนี่ยครับเป้าเห็นเป้าไหม คือเป้าอ่ะเราแนะนำว่าให้เอารูปสัตว์เลี้ยงหรือข้อความอะไรก็ได้ครับ เอามาไว้นะสำหรับคนที่แบบยังไม่ค่อยคล่องนะครับส่วนผมก็ไม่ได้เอาไว้นะ เน้นความชินเนาะครับผมก็ดูที่ว่าเนี่ยมันห่างจากตัวละครเราไปมาเหมือนแบบแยกร่างอันนึงอ่ะเราก็จำไว้ครับผม เราก็ยิง คือการยิงนี่แบบกดตรงปุ่มยิงปุ่มยิงขวาได้เลยนะครับไม่ต้องกดซูมมันก็จะกดให้เราเอง นี่นะครับผม คืออันนี้แรกๆก็ฝึกไปก่อนครับฝึกก็ยิงปั๊บช้าๆก็ได้ กะระยะตรงที่ผมบอกว่ามันจะมีเป้าแบบเนี้ยนะครับผม ก็ลองยิงไปปั๊บ ปั๊บ ปั๊บช้าๆไปก่อนยิงแล้วสับนะครับ ยิงแล้วสับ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  ยิงแล้วสับยิงแล้วสับ ยิงแล้วสับนะครับผม ถ้าเราแบบพอชินละเริ่มคล่องแล้วเราก็กดเดินไปด้วยครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้หลบกระสุนไปด้วยแล้วการเล็งเป้าจะได้ง่ายขึ้นครับผม ก็ลองดูเลยเดินไปด้วย ยิงสับเดินก็กดเดินตลอดครับผมอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมเล่นในคอมนะครับไม่ได้เล่นในโทรศัพท์นะครับผม นะครับ ใช้ความเคยชินนะครับผม ต่อไปนะครับต่อไปรูปแบบที่2นะครับคือการno scope no scope นี่ผมบอกก่อนนะครับก็คือยิงปุ่มซ้ายนะครับยิงแบบนี้ นะครับผม ก็ no scope ดียังไง no scope ก็จะดีตอนที่เรา snap นะครับผมเหมือนเดิมครับเราคิดว่าเป้าเห็นไหมเห็นเป้าไหมครับ เหมือนคิดว่าเป้าวางไว้อยู่ตรงนี้นะแล้วก็กดยิงไป แบบนี้ no scope มันดีตอนที่แบบว่าเราอยู่หลัง ice wall อะ สมมติเสาเนี้ยเป็น ice wall นะครับเราจริงเราไม่ควรแบบไปอยู่ชิดๆแบบนี้นะ คือมันจะทำให้ตัวเราโผล่ไปมากศัตรูก็จะเห็นเราแบบเยอะ เราถอยห่างออกมานิดครับแล้วก็ snap เอา คือแบบเนี้ยศัตรูแบบจะเห็นเราแบบแป๊บเดียวแล้วก็กระสุนก็จะออกไปแล้ว กดยิง ดึงกลับ อีกอย่างการยิงแบบนี้มันจะช้ากว่าการที่เรา quick scope นะครับ ยิง 1 2 3แต่ถ้าเรา quick scope 1 2 มันจะช้ากว่ากันนิดนึงครับผมถ้าเรา quick scope นะ ก็ยิงไปครับผม ยิงแบบ no scope นะ แนะนำให้ยิงแบบระยะใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆถึงกลางๆนิดนึงก็ได้ แต่ให้ดีคือ snap ดีสุดครับแบบนี้ ก็ยิงไปครับ ฝึกยิงไป ยิงใกล้ๆเลย โอเค รูปแบบที่2ก็จบไปแล้วนะครับ รูปแบบที่1คือการ Quick Scope นะครับ รูปแบบที่2ก็คือการ No Scope ส่วนรูปแบบที่3ก็คือการ คลิกซูมแล้วก็ยิงแล้วก็ scope มันก็จะแบบเหมือนแบบ scope เราค้างไว้อะ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ คือการที่เรากดซูมไว้ แล้วก็อยู่ตรงเอาเป้าไว้ตรงเป้าหมายนะครับ แล้วก็กดยิงแล้วก็กดซูม กดยิงแล้วก็กดซูม เอ๊ะเอ๊ะแบบแป๊บแป๊บ ก็กดสับด้วยครับ กดยิง สับซูม ใช่ใช่กดยิงสับซูมครับ ยิงสับซูม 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 นะครับผม ก็คือแบบเนี้ย ผมไม่เคยทำด้วยมันช้าๆมันก็เลยแปลกๆนะครับทำให้ดูช้าๆแบบอาจจะไม่ค่อยได้นะ เอาใหม่ ยิง กดซูม ยิงสับซูม ยิงสับซูม คือมันสามารถกดพร้อมกันได้นะครับ ตอนยิงแล้วก็ฟังเสียงลูกกระสุนออกแล้วก็กดสับปืนเลย ยิงมันกดพร้อมกันได้นะครับ นี่ครับ มันกดพร้อมกันได้นะ ยิงกะสับกดพร้อมกันได้นะครับ เพื่อความเร็วแล้วก็กดซูมเลย นะครับผม อันนี้จะเอาไว้ยิงพวกระยะไกลๆนะครับผม ผมก็แนะนำให้ขยับตลอดนะครับ การเล่นสไนนะ แนะนำให้ขยับตลอดนะครับผม แต่ถ้าไม่ขยับได้ไหมก็ได้ครับ แต่ว่าเป้าเราจะเป็นแบบตัวที่แบบยืนนิ่งๆอ่ะ เหมือนแบบเป็นในตัวนี้เลยแบบยืนนิ่งๆเลย คือใครที่เห็นเรามันสามารถหลอยหัวได้ครับ พวกยิงหัวเก่งๆนะ คือขนาดผมขยับงี้มันก็ยังยิงหัวได้ครับผม ก็นับภาษาอะไรกับการที่แบบอยู่นิ่งๆเนาะ <coughs> ก็ยิงสับขยับตัวไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าเล่นสไนนะครับ เล่นสไนให้ใช้ ความไวเมาส์ต่ำๆนะครับผม ยิ่งต่ำก็จะยิ่งแม่นนะครับ แต่ถ้าใครยิงแบบเร็วๆแล้วแบบยิงแม่นมาก ก็จะถือว่าแบบเก่งมากๆนะครับผม เพราะว่ามันจะแบบการหมุนการอะไรจะได้ไวนะครับผม แล้วก็ มีอะไรอีก ก็ ไม่น่าจะมีอะไรละ หลักๆก็จะมี3รูปแบบนะครับ ก็อันแรกก็จะเป็น Quick Scope อันที่2ก็จะเป็นNo Scope อันที่3ก็จะเป็น scope ยิง scope กดพร้อมกันนะครับ กดก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราลงไปยิงในโซนดูครับผม ว่ามันจะแหลกขนาดไหนนะ ไป โอเค เจอเลย หลบได้หลบนะครับ เล่น snipe หาที่กำบังจะดีสุดครับ พอดียิงปุ๊บ ถอดเสื้อกันเลยทีเดียวเชียว ใกล้ๆแนะนำให้แบบ no scope ไปหรือถ้าจะ quick scope ก็ได้ครับ แต่ไม่แนะนำให้แบบว่า scope ยิง scope นะ ฟังเสียงนะครับ การเล่นเกม FPS การฟังเสียงนี่สำคัญนะครับ มีอยู่ทางขวาแล้วตัวนึง เออ นี่นะครับ ระยะกลางได้หมดนะครับ scope no scope หรือจะ quick scope ก็ได้ quick scope ก็ระยะแบบใกล้ๆกลางๆเอา ส่วน no scope ก็ไว้ snap นี่ แล้วเราก็ไม่มีคนลงมาเล่นกับเราครับผม ยิงเหมือน SKS เลยนะ ยิงให้ไวเหมือน SKS โอเค เขาย่อเราก็จะไม่ยิงนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอ อยากได้แบบ 1,000 ซับไวๆนะครับ เดี๋ยวก็จะลงคลิปเรื่อยๆเนาะ อยากให้ทำอะไรก็บอกนะครับผม ถ้าทำได้ก็จะมาทำให้ครับ ถ้าสอนไม่ดีไม่เข้าใจตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม ไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ปุ้มปุ้ม